你好 สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3ที่น่ารักทุกๆคน วันนี้มาเรียนออนไลน์กับคุณครูหลินนะคะหลินเหล่าชื่อ เห็นคุณครูหลินในมาดใหม่ไหมคะ แต่งชุดราตรีเลยเนาะ อยากสวยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านบนซ้ายมือจะเป็นตุ๊กตาเนาะถักด้วยเชือกจีนนะฝูวา ตุ๊กตานำโชคนะคะ ขวามือจะเป็นรูปของ แมงปอ ชิงถิงนะคะ ซึ่งเด็กๆประเทศจีนเนี่ยเขาทำเป็นกันทุกคน นะคะ นักเรียนคะวันนี้ มาเรียนออนไลน์กันดีกว่านะคะ三年级ชั้นประถมศึกษาปีที่3ค่ะ ดูซิว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกัน เทอม2ครั้งที่2ค่ะ วันนี้เรามาเริ่มด้วยการทบทวนเกี่ยวกับที่เราเรียนมาแล้วนะคะฟู่สี ฟออูฟู่ซีอีสี ฟู่สีทบทวนค่ะ อ๋อ เรื่องสีเลยเนาะ หงเซ่อ สีอะไรคะหงเซ่อ สีแดง ตามมาด้วย ขวางเซ่อ สีเหลือง ต่อด้วย หลานเซ่อ หลานเซ่อสีฟ้า ตามมาติดๆค่ะ ปายเซ่อ ปายเซ่อก็สีขาว สีธรรมชาติมาแล้วนะคะ 绿色绿色คือสีเขียว สีสุดท้ายค่ะ 黑色黑色สีดำ มาค่ะคำศัพท์ใหม่เซอเอิงเซิงเชื่อเอ๋อเฉอ เซิงเฉอ ดูซิว่าคำศัพท์ใหม่มีอะไรบ้าง เราเรียนไป6สีแล้วนะคะ วันนี้มีสีใหม่มาฝากอีก4สีค่ะ สีส้มภาษาจีนว่าอย่างไร เชื่อเอิงฉง เชอเช่อ ฉงเช่อ สีส้ม ต่อมานะคะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงเจอองจง เชอเช่อ จงเช่อ สีน้ำตาล สีหวานแหววมาแล้วนะคะ เจอเอ๋อจือเชอเช่อเจ๋อเช่อ สีม่วง เราจะชอบสีม่วง เฟอเอินเฟิน เฮอองหงเซอเช่อ 粉红色สีชมพู สีที่นักเรียนผู้หญิงชอบมาก มาอีกรอบนะคะในการอ่านสี ฉงซ่อ สีส้ม จงซ่อสีน้ำตาล เจ๋อเซ่อสีม่วง粉红色สีชมพู นักเรียนคะมาอ่านหนังสือกันนะคะเตออูตูซืออูชูตูชู อ่านหนังสือ อ่านเรื่องอะไรคะ ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับสีนะคะ บทที่เท่าไหร่คะเนี่ยที่เออเสือเลียวเคอ บทที่26ค่ะ夏天来了ฤดูร้อนมาแล้ว夏天来了ฤดูร้อนมาแล้ว绿色的湖面上บนหน้าน้ำของทะเลสาบสีเขียว开满粉红的荷花มีดอกบัวสีชมพูบานเต็มไปหมด นักเรียนมาฟังในการอ่านอีกรอบนะคะ夏天来了绿色的湖面上开满粉红的荷花มันเกี่ยวกับสีอย่างไรคะ เห็นไหมคะที่ ทำเป็นสีเขียวให้ดูใช่ไหมคะ绿色สีเขียว เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะ粉红粉红สีชมพู นะ บทนี้ที่เราอ่านกันมีสองสีนะคะนักเรียน คำว่าหูแปลว่าอะไรคะ ทะเลสาบค่ะหู หูคือทะเลสาบ นักเรียนคะนี่คือดอกไม้อะไรเอ่ย อ่านว่าเหอฮวา ดอกบัวค่ะ ด้านบนนะคะเซี่ยเทียน เซี่ยเทียนคือฤดูร้อนนักเรียนเห็นไหมคะเซี่ยเทียน นักเรียนจ๋า เดี๋ยวเรามาต่อด้วยแบบฝึกหัดรูปแบบใหม่นะคะ ปี 2022 แต่เราจะมานำเสนอให้นักเรียนป.3 ได้ทำก่อน ดูซิว่ารูปแบบใหม่ ในการทำแบบฝึกหัดเป็นอย่างไร เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ นักเรียนคะ ก่อนที่นักเรียนจะเจอหน้านี้นักเรียนต้องเข้าคลาสรูมก่อนนะคะ ถ้าไม่เข้าคลาสรูมไม่เจอหน้านี้ค่ะ แบบฝึกหัดรูปแบบใหม่คือเกมนั่นเอง ที่หนูเรียกร้องกันมาเนี่ยคะ เราจะจัดให้แล้วนะ ก่อนอื่น นักเรียนต้อง พิมพ์ เขียนชื่อตัวเองนะคะแทนคุณครูหลิน พิมพ์เลขที่ตัวเองแทน40นะคะ แล้วก็มากด สตาร์ท เรากดอีกทีนึงค่ะสตาร์ทอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูนะคะ โอ้โห อะไรคะ เป็นเกมโชว์ค่ะแต่เป็นรูปแบบใหม่ อันนี้สีอะไรนะคะนักเรียน เราจะลองเล่นดูนะ นะคะกดแล้วนะถูกไหมเนี่ย ผิดเห็นไหม นักเรียนต้องดูคลิป ถ้านักเรียนไม่ดูคลิปทำไม่ถูกค่ะ ไม่ได้คะแนนเนาะเดี๋ยวลองทำอีกทีนึงนะ กดแล้วนะ ถูกค่ะ เราซื้อเล่นให้ดูสองรูปพอเนาะ นักเรียนทำให้ครบทุกๆสีเลย นะคะจิ้มได้สีเดียวนะไม่ได้จิ้ม3สีนะคะ นี่ก็จบแล้วนะคะนักเรียน หนูได้กี่คะแนนคะดูเลยค่ะเล่นกี่ครั้งก็ได้นะคะแต่อย่าเล่นจนเพลินนะ วิชาอื่นต้องเรียนด้วยนะคะนักเรียนต้องกดปุ่มข้างล่างคะแนนค่ะแล้วก็เล่นใหม่ นะคะเหมือนเดิมเล่นใหม่ก็คือแทนชื่อคุณครูหลินชื่อตัวเอง แล้วก็เอาเลขที่ตัวเองมาแทน40แล้วก็กดสตาร์ท เห็นนะมาเหมือนเดิมแล้วก็กดสตาร์ทอีกทีค่ะ โอเคนะคะวันนี้อาจจะยัง รู้สึกงุนงงเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าที่บ้านมีใครอยู่ด้วยก็ให้ผู้ปกครองช่วยดูให้นะคะ อันนี้คือเซิร์ฟนะคะที่นักเรียนขอมา รอ การสอนครั้งต่อไปนะคะว่าจะมีอะไรที่มัน สิ่งที่หนูคอมเมนต์มาแต่ละเรื่องอะค่ะเราจะจัดให้ตามลำดับนะคะครั้งนี้ก็คือการเกมภาษาจีนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนักเรียนอดใจรอนะคะคราวต่อไปค่ะ วันนี้ขอบคุณนักเรียนนะคะเซียเซียต้าเจีย ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณท่านผู้ปกครองด้วยค่ะที่ให้การสนับสนุนภาษาจีนนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเซียเซีย บายบายใจเจียน
我种下一颗种子，终于长出了果实。今天是个伟大日子。
摘下星星送给你，摘下月亮送给你，让太阳每天为你升起。
变成蜡烛燃烧自己，只为照亮你。把我一切都献给你，只要你欢喜。
你让我每个明天都变得有意义。生命虽短，爱你永远不离不弃。
你是我的小呀小苹果，怎么爱你都不嫌多，红红的笑脸温暖我的心窝，点亮我生命的火，火火火火火。
你是我的小呀小苹果，就像天边最美的云朵。春天又来到了，花儿开满山坡，种下希望就会收获。